เอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับ แน่นอนไฮไลท์เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ สี่ ของแต่ละทีมครับ แต่เวลาตีสามทั้งหมด สาม คู่นะครับ โบโลญญาจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับโมนาโกจากฝรั่งเศสครับโมนาโบโลญญารายการนี้มีแค่แต้มเดียวนะครับ เกมล่าสุดบุกแพ้วิลล่ามา ศูนย์สอง แต่ว่าในลีกเปิดบ้านเบียดชนะเลเช่มา หนึ่งศูนย์ นะครับ แกนหลักก็เรโบฟลอยเลอร์ ริคาโด ออโซริโน กองหน้าซานดิเอโก คาสโตรครับ เจอกับโมนาโก มีเจ็ดแต้มรายการนี้เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเซเวนาสเวตด้า ห้าหนึ่ง แต่ว่าสุดสัปดาห์แพ้พลิกล็อกคาบ้านกับองเช่ ศูนย์หนึ่ง ในลีกนะครับ ตัวหลักก็เลสเดอร์โกโลวิน ทาคุมิ มินามิโนะกองหน้าบริวเอมโบโลนะครับ เจอหนเดียวปีที่แล้วเกมอุ่นเครื่องโมนาโกชนะ สามสอง ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกัน โมนาโกมีปัญหาพอบาลกุลเจ็บเนี่ยเกมรุกหายไปเลยนะครับ ไหลโบโลญญาเต็มๆครับ วัดใจโบโลญญาปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับ คู่ต่อมาลิเวอร์พูลจากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับเลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยชนะมา สาม นัดรวด เก้า คะแนนเต็มรายการนี้ครับ เกมล่าสุดบุกชนะไลป์ซิก หนึ่งศูนย์ สุดสัปดาห์ก็พลิกแซงชนะไบรตัน สองต่อหนึ่ง นะครับ ดูแล้วเนี่ยอาร์เนสล็อตก็เตรียมใช้ผู้เล่นแกนหลักเหมือนเดิมนะครับ ก็ประตูเคเลเฮอร์ ตรงกลางก็แม็กอลิสเตอร์ กราเวนแบกสบอสไลน์แนวรุกซาร่ากับดีอาร์ตทีนี้อีกคนหนึ่งต้องเลือกระหว่างนูนเยสหรือไม่ก็โคดี้กักโปครับในขณะที่เลเวอร์คูเซ่น รายการนี้มีเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอแบรด หนึ่งหนึ่ง นะครับ สุดสัปดาห์เล่นในบุนเดสลีกาทำได้แค่เปิดบ้านเสมอสตุ๊ตการ์ด ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับสภาพทีมสมบูรณ์นะครับ อามินอาลีเจ็บคนเดียว ตรงกลางก็กริชาก้าโรเบิร์ตอันดิช ตัวริมเส้นก็น่าจะฟิมปองกรีมาลโดนะครับ แนวรุกฟอเรนเวียตกองหน้าวิกเตอร์โบนิเฟสครับ เจอผลล่าสุดคือแชมเปี้ยนลีกปี สองพันห้า รอบ สิบหก ทีมนะครับ ตอนนั้นลิเวอร์พูลเอาชนะ สามหนึ่ง ทั้งเหย้าและเยือนครับ คู่นี้ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลเป็นต่อแน่นะครับ แม่คู่นี้บอลคู่นี้มีโอกาสมีประตูทั้งสองฝั่ง และอาจจะไปถึง สี่ ประตูนะครับ เบื้องต้น สาม ประตูยืนพื้นครับลิเวอร์พูลเลเวอร์การันตี สาม ประตูนะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายอีกคู่หนึ่งครับลิวจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับยูเวนตุสจากอิตาลีนะครับลิวมี หก แต้ม เกมล่าสุดบุกชนะแอตมาดริดมา สามหนึ่ง แล้วก็ลิกเอิงนะครับ เปิดบ้านเสมอลียงในสุดสัปดาห์มา หนึ่งหนึ่ง ครับ ตัวเจ็บเยอะนะครับ ตัวหลักก็เอดอนเชโกวาอังเคิลโกเมส โจนาธานเดวิดยืนกองหน้านะครับ ในขณะที่ยูเวนตุสก็มี หก แต้มในรายการนี้เกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับสตุ๊ตการ์ดมา ศูนย์หนึ่ง แต่ว่าสุดสัปดาห์ในบอลลีกนะครับ บุกชนะอูดิเนเซ่มา สองต่อศูนย์ ครับ ตัวเจ็บก็เป็นตัวเดิมๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยคืนนี้แดนกลางมาริโอโลคาเตลลี่เทิร์นคูปไมเนอร์แนวรุกเคนานยิลดิสกองหน้าดูซานวลาโฮวิชทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับไหลยูเวนตุสเต็มๆมองว่าเรื่องประสบการณ์นะครับยังไงแม่ทีมอย่างยูเว่ครับจะปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะลิวนะครับ